นี่มาชมแหมชัยใหญ่นี่ต้องบอกว่าฝีมือพอกันเพราะออกมาแล้ว
เนาะ มาแล้วจะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเที่ยวนี้ออกมาเป็นเรือยาวใหญ่ๆแล้วก็ยาวรอบรองชนะเลิศเรือห้าสิบห้าฝีพายให้ล่องน้ำที่หนึ่งเจ้าแม่บัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์โดยนะอันนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายท่านวิทยาขับพวงเอาละเจ้าพ่อผู้ไหวจากบ้านน้ำกามท่านอดีตนายกสุรวิทย์และเจ้าแม่ประดูทองของทัพเรือจากจังหวัดชลบุรีสามลำวัดกันหนัวเดียดัวเดียแบบนี้เป็นนะที่น่าดีใจแทนท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมท่านนะอันนายนายกนิวัฒน์ดีเดียววิริยะบุญญาเอาแล้วว่าเดียวเอานี้ที่ที่มีท่านมีกำลังใจหลากหลายโดยเฉพาะท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านชาญชัยโคงทันและท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมท่านวรสแก้วลอยมาและท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมท่านสิริพรพวงสำลีท่านเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมให้ทุกๆทีมและแขกผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเอาแล้ววัดกันนัวเดียดัวเดียหัวเหลือยังเสมอกันสะบัดเกยยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครดีหรือใครจี้
เอาแล้วว่าใครหนีหรือใครจี้ใครหนีหรือใครจี้เอาแล้วไว้ต่างคนต่างคนก็ต่างไผ่ต่างคนต่างใสดูกันอย่างนี้เจ้าแม่บัวลอยนาวานาวานาวาศักดิ์สิทธิ์ของหนองคายของหนองคายของหนองคายจะมีจะนำจะนำจะทันไม่ทันเอาเลยเจ้าพ่อผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวท่านสุรวิทย์ขันติยราชบอกว่าเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้แต่ว่าเจ้าแม่ประดูทอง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 กองทัพเรือเอาเลยหมวดโป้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 ถอดหมวกเลยถอดหมวกแล้วหมวดโป้หมวดโป้บอกว่าสับสับสับแล้
สับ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 แล้วจริงหรือไม่มาดูที่ว่าเรือวันนี้ใช้ฝีพายจากสปปลาวนครเวียงจันทร์ในเตรียมเจ้าแม่
ว
บัวลอยบัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์อยู่ร่องน้ำนี้เขาว่าเต่งจ๋าในสนามแบบนี้แต่จะทำอะไรเจ้าแม่ ประดูทองได้หรือไม่ประดูทองผู้กองโบบอกว่าสู้ตายเว้ยในรอบรองนั้นเรามาเป็นที่สามมารอบนี้เราจะเป็นที่หนึ่งให้ได้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตั้มต่างคนต่างไปว่าแล้วเจ้าแม่บัวลอยจะพายแรงแจงหนีหรือไม่ประดูทองก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แต่ต่างคนต่างจ้ำเลยเว้ยประดูทองรอบจะกอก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 มาแล้วมาดูที่ว่าเจ้าพ่อผู้ไหวผู้ไหวอดีตแชมป์สนามแบบนี้จะทำได้หรือไม่ผู้ไหวจะทำได้หรือไม่ผู้ไหวเริ่มร่องน้ำกลางเริ่มก่อนก่อนก่อนเลยผู้ไหวเริ่มก่อนแล้วแต่บัวลอยบัวลอยยังที่ห่างมาเล็กน้อยที่ปานกลางบัวลอยยังหนีอยู่ผู้ไหวก็จี้กันมาผู้ไหวจี้มามาดูก่อนมาดูก่อนผู้ไหวจี้ผู้ไหวจี้มาดูก่อนแล้วจ้า
เอาละเว้ ยงานนี้บอกตามสายตาเจ้าแม่บัวลอยศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่ห่วงเท่าไหร่อยู่ว่าอยู่ช่องฝั่งประเทศไทยไทยแลนด์ปุ้นปุ้นไทยแลนด์ปุ้นปุ้นเหมือนจะตีของตีประคองอยู่เจ้าพ่อภูหวายอยู่ลำกลางทำท่าเหมือนจะอ้อแออ้อแอแต่ว่าเจอเจ้าแม่ประดู่ทองไม่รู้ว่าใครจะหมดเอาเลยใครจะอยู่ใครจะไปก้มหน้าก้มตาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดแต่เจ้าพ่อภูหวายที่เล็กทำแย่ตอนนี้กองเชียร์บอกเจ้าพ่อภูหวายสู้ไว้สู้ไว้สู้ได้หรือไม่ได
สู้ได้หรือไม่ได้คู่กี้จูจีก่อนละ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 ถูกใจท่านผอสุภลักษณ์สูนาคและท่านประธานวันชัยประชุมและท่านหัวหน้าพจนีศรีสมัครมาและเป็นกำลังใจสะอาดมาเอาผู้ไหวผู้ไหวจะตามทันมันจะแอบบัวลอยบัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์จะหนีแล้วตั้งแต่นี้แน่ไอ้คุณคุณมาดูมาดูประจำตามมาตามทันแล้วไม่ทันผู้ไหวผู้ไหวจะแสงและจะแสงได้แต่เมื่อผู้ไหวผู้ไหวตามมาบัวลอยมาดูมาดูจะแสงจะแสงผู้ไหวได้เลยปัดดูจะแสงปัดดูจะ
้
จะแซง
แสงปัดดูจะแสงปัดดูจะแสงปัดดูจะแสงเข้าเส้นชัย
จะแซง แซง เข้าเส้นชัย
ถูกใจปอบเปอร์